สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันเลย <coughs> สวัสดี FC ทุกคนทุกคนนะจ๊ะเนาะ มาพบมาพ้อกับยายรัตน์ channel วันนี้ยายรัตน์ก็มาเฮ็ดอันดอกคุณนายตื่นสายเนาะ แพรเซี่ยงไฮ้ เขาเอิ้นหยัง บอนไซแพรเซี่ยงไฮ้นะจ๊ะ อันนี้ยายรัตน์เฮ็ดได้อันหนึ่งแล้ว <coughs> ยายรัตน์ก็เฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ พันไว้จั่งซี้ ให้ลาวเหี่ยวก่อนจั่งค่อยถักเปียเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคันลาวบ่เหี่ยวแล้วถักเปียหั้น ลาวก็ค่อนข้างที่ลาวจะหักเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าลาวกรอบ ยายรัตน์สิเฮ็ดจักสามกระถาง เพราะว่ายายรัตน์มีอันนี้เก่ามันที่ยายรัตน์เฮ็ดแต่กี้ล่ะ ที่ยายรัตน์ปลูก แล้วมันงามๆ เลยเนาะ ลาวก็มีชีวิตสิ้นสุดของลาว ลาวก็ตายไปเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์ก็เลยรื้อออก ยายรัตน์จะเฮ็ดใหม่ ยายรัตน์ใส่ในกระถาง ยายรัตน์เฮ็ดได้อันหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนลาวติดลาวหยังแล้วลาวก็งามอีหลีจ้ะ แล้วเป็นกิ่งเป็นก้าน มันเป็นบอนไซเนาะ ดัดไปจั่งใดก็ได้ เฮาต้องการอยากดัดให้ลาวไปทางใด ลาวก็เฮ็ดได้เบิดเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์เฮ็ดอันนี้ไว้ตั้งแต่มื้อวานนี้แล้ว เพราะว่าให้ลาวเหี่ยว มันจั่งสิง่ายในการที่เฮาเอามาถักเปีย ที่เฮาเอามาพันลงในลวดตัวนี้ มันจั่งจะบ่หักเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์ถักเปียไว้บักหลายอัน ขอบคุณ FC เด้อจ้ะเด้อ ที่เพิ่น ขอบคุณที่เข้ามารับมาชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ยายรัตน์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามยายรัตน์คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรัตน์เฮ็ดคลิปต่อไป ยายรัตน์ก็เฮ็ดอยู่กับดอกไม้ดอกตอกของยายรัตน์นี่แหละ ยายรัตน์เว้าไปก็เสียงสั่นคือสิไห้ ยายรัตน์คิดฮอดลูกยายรัตน์ คิดฮอดเจ้าแม็กเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัย FC เนาะ <laughs> ไห้ใส่หน้ากล้องบ่แม่นหยัง บ่ได้ตั้งใจ แต่ว่าต้องขอโทษขออภัย FC เนาะจ้ะเนาะ ที่ยายรัตน์ <coughs> สิบ่ไห้อีก ไห้นำลูกชายตาตุตะปบ ทำใจบ่ได้อยู่ อันนี้ก็หาอันยาวบ่ค่อยพ้อปานใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ลวดที่ยายรัตน์อันเก่าเฮ็ดไว้มันยาว เพราะว่ายายรัตน์จะ ถ้ามันสั้น มันก็จะบ่ถึงนี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่ายายรัตน์สิฝังดินขึ้นมาให้มันสูงท่วม เพราะว่าเราบ่ได้ยากพอปานใดเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะมัน อยู่ซื่อๆมันก็สิไห้ <laughs> คิดฮอดลูก ลูกชายเจ้าแม็กยายรัตน์นั่นแหละ เป็นจั่งซี้ยายรัตน์ก็สิหักมันนี่แหละ ว่าดอกคุณนายตื่นสายมัน เลาบ่ยาวเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์ก็เลือกหาหลายแล้วเดะนี่บ่ยาวอยู่นี่ ยายรัตน์ก็สิเฮ็ดไว้หลายๆคือเก่านั่นแหละเพราะว่าแต่กี้ยายรัตน์ก็เฮ็ดบักหลายหนึ่ง เฮ็ดบักหลายหนึ่ง <coughs> ถ้ามันบ่ถึงก็สิบ่ใส่ <coughs> เฮ็ดไว้แต่มื้อวานเพิ่นก็บานแล้วเด้ บานคาถักเปียนี่แหละจ้ะ นี่เด้ ได้ลงคลิปหลายมื้อ ทำใจบ่ได้นำลูกบ่แม่นหยังดอกนำลูกชายเจ้าแม็กยายรัตน์ ขอโทษขออภัย บ่ควรที่สิมาไห้ใส่หน้ากล้องเนาะแต่ว่ามันมาเองเด้อจ้ะเด้อ น้ำตาก็ได้ นี่นะจ้ะยายรัตน์เฮ็ดจั่งซี้เนาะ มื้อนี้อากาศดีดีเนาะจ้ะเนาะ เหมือนฝนจะตก แต่พยากรณ์ก็บอกว่าจะมีหนาวมีฝนพร้อม แต่บ่รู้ว่าสิเป็นบ้านยายรัตน์บ่แต่ว่า พยากรณ์บอกว่าในเขตอำเภอ ในเขตบึงกาฬเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์เฮ็ด พันจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะพันแบบนี้ พันเราลงมาเรื่อยๆ <coughs> ตรงนี้มัน บอนไซยายรัตน์บ่ยาวเนาะจ้ะเนาะยายรัตน์ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ก่อน ยายรัตน์ก็สิเฮ็ดอันที่มันเฮ็ดอันถึงก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวยายรัตน์สิไปหามาใหม่ เดี๋ยวยายรัตน์สิไปหามาใหม่ อันนี้ก็โออุจุ ยายรัตน์สิเฮ็ดอันอื่นก่อน พอเพิ่นติดเพิ่นหยังแล้วเพิ่นก็สิงามคักไปนำกิ่งนำก้าน อันนี้แหละคือยายรัตน์เคยเฮ็ดแต่เก่าเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์เคยเฮ็ดแต่เก่าหั้นงามอีหลี งามคัก ตั้งไว้มีแต่คนอยากได้ แค่นี้ก็ได้ละ นี่ล่ะจ้ะ ยายรัตน์เฮ็ดแบบนี้แหละ พันมาตามลวดเรื่อยๆ เนาะจ้ะ สิเฮ็ดจักดอกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ซุ้มดอกแล้วนี่ สองซุ้ม สามซุ้ม แล้วแต่มักเนาะจ้ะเนาะ มักอยากให้มันหลายๆ ซุ้ม เฮ็ดหลายๆ ซุ้ม แต่ยายรัตน์ส่วนมากสิเฮ็ดสี่ห้าซุ้ม สี่ห้าช่อ ของคุณนายตื่นสาย เอ้ย มื้อนี้อากาศดี บ่ฮ้อน สิหนาวด้วยซ้ำไปเบิ่งทรง ซักผ้าไปนำ เฮ็ดอันบอนไซไปนำเนาะจ้ะเนาะ อันเก่า เอาอันเก่ามาเฮ็ด เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ พันแบบนี้นะจ๊ะ เสียงค่อยเสียงเบาจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ หนังยางที่มัดนี่ ยายรัตน์ก็เอาออกอยู่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเวลาเอาลงดินมันสิมามัดจั่งซี้ ยายรัตน์ต้องเอาออก เอาออกเพราะว่าบ่ให้ฮัดเพิ่นจนเกินไปเนาะจ้ะเนาะ แค่ลวดนี่ก็ฮัดเพิ่นพอแฮงละ ยายรัตน์ก็เฮ็ดเสร็จแล้วล่ะจ้ะ ยายรัตน์ได้สองอัน เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์ก็จะเอาลงกระถางแบบนี้แหละจ้ะ แบบนี้แหละจ้ะ ยายรัตน์จะเอาลงกระถางให้เบิ่ง แต่ยายรัตน์ตัดหนังยางนี่ออกก่อน มาสิเอาลงกระถางให้เบิ่งอีกจ้ะ อยากดัดไปแบบใดก็ได้ อยากเฮ็ดจักช่อก็ได้ สองสามช่อ อยากเฮ็ดสูงก็ได้ตามที่ความยาวของดอกไม้เฮาเนาะจ้ะเนาะ ความยาวของคุณนายตื่นสายนี่ เฮาเฮ็ดได้สูง สูงก็ได้ เท่าที่ความยาวของเรามีเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ล่ะจ้ะ ยายรัตน์จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามยายรัตน์ดีๆ จ้ะเด้อ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย